โอ้มัน <laughs> มันมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้ว บ้านใครมีต้นไม้ขึ้นรกๆ เหมือนบ้านกล้วยข้างหลังบ้างไหมคะ แล้วเวลาที่เราต้องตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ย ถ้าหากว่าเราไปจ้างคนข้างนอกมานะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยก็หลายร้อยเลย วันนี้กล้วยมีอุปกรณ์ตัวช่วยในการตัดแต่งกิ่งไม้ค่ะ ตัวนี้เลยเครื่องตัดแต่งพุ่มแบบไร้สายของ imax ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องตัดพุ่มไม้ตัวนี้เนี่ยกล้วยใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ช่วยผ่อนแรงแล้วก็ช่วยเบาค่าใช้จ่ายในการตัดแต่งกิ่งไม้ส่วนในบ้านได้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเซตอุปกรณ์ที่เขามีมาให้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งภายในเซตนะคะก็จะมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่มาพร้อมกับแบตเตอรี่มาให้หนึ่งก้อนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเคยจำได้นะ กล้วยอ่ะเคยรีวิวตัวเลื่อยชักของ imax ไปแล้วค่ะ ซึ่งมันใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันค่ะ ซึ่งที่ตัวเครื่องเลื่อยตัดพุ่มไม้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีพลาสติกเป็นตัว safety ค่ะ ป้องกันกิ่งไม้นะคะ กระเด็นเข้าหาเราค่ะ และตรงนี้นะคะจะมีพลาสติกอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเก็บใบไม้ที่เราตัดค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนด้านมาใส่ด้านนี้ก็ได้ค่ะ ตัวเลื่อยนะคะเป็นแบบสลับฟันปลาค่ะ มีคมทั้งสองด้าน และตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่ม safety ค่ะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดการทำงานค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเปิดปิดการทำงานเนี่ย เราก็จะต้องกด safety ตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเริ่มใช้งานได้ค่ะ ซึ่งข้อดีของเลื่อยตัวนี้นะคะ เลื่อยตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็ใช้งานได้ค่ะ เดี๋ยวกุ้ยจะมาลองใช้งานให้ดูนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย อันนี้เป็นการใช้งานของกุ้ยครั้งแรกเลยนะ ปกติพี่ผู้เป็นคนตัดค่ะ ซึ่งต้นไม้ตรงนี้นะคะ จะเป็นของบ้านฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วเวลาที่มันยาวเนี่ยมันมักที่จะ ข้ามฝั่งมาบ้านกล้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้กล้วยก็จะเคลียร์พุ่มไม้ตรงนี้ที่เกิดออกมาค่ะ ซึ่งอันเนี้ยกล้วยคุยกับข้างบ้านแล้วนะคะ ว่ากล้วยขออนุญาตตัด ซึ่งพี่เขาก็อนุญาตแล้วค่ะ ไม่ผิดกฎหมายนะ ไม่โดนแจ้งความมาเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันก่อนเลยอย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราจะเริ่มทำงานเนี่ย เราจะต้องกดปุ่มตัวนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้ใบพัดหมุนนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะคะแล้วเราก็ปล่อยได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บพุ่มไม้ตรงนี้กัน แป๊บเดียวใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เนี่ยกุ้ยจะลองเอาถอดใบพลาสติกเมื่อกี้ออกนะคะ ทีนี้เราก็จะตัดทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะกุ้ยจะมาตัดกิ่งที่มันหนาขึ้นนิดนึงค่ะ อย่างเนี่ยต้นกระถินต้นนี้นะ ก็อยู่ข้างนอกรั้วบ้านกล้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาที่มันโตแล้วเนี่ย มันก็ชอบข้ามกำแพงมาค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ นี่ค่ะ และนี่นะคะก็ตัดเสร็จแล้วค่ะกิ่งใหญ่ประมาณครึ่งนิ้วก็สามารถตัดได้ค่ะหรือถ้าหากว่าบ้านใครนะคะมีสนามหญ้าเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากนะคะก็สามารถที่จะเอามาตัดหญ้าได้เหมือนกันค่ะถ้าหากว่ามันเริ่มยาวแล้วนะคะ แล้วหญ้าที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะตัวใบตัวนี้ก็จะรองรับเอาไว้ค่ะหรือเนี่ยค่ะตัดไม้พุ่มอย่างนี้นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่กล้วยซื้อเครื่องตัวนี้มานะคะเพราะว่าหน้าบ้านกล้วยเนี่ยค่ะมันมีพุ่มเถาวัลย์อยู่นะคะแล้วจะใช้กรรไกรตัดเนี่ยก็ไม่ได้หรือแม้กระทั่งใช้เลื่อยตัดเนี่ยก็ลำบากค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยสามารถตัดได้ค่ะเดี๋ยวกล้วยจะมาตัดให้ดูนะคะ บ้านกล้วยเนี่ยเถาวัลย์เยอะมากๆเลยค่ะซึ่งก็ต้องค่อยๆรื้อไปค่ะแต่ว่าใช้เลื่อยตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้เยอะเลยค่ะค่ะแล้วถ้าหากว่าในกรณีที่เราไปเจอพุ่มไม้หรือว่ากิ่งไม้ที่มันใหญ่เกินไปนะคะตัวนี้ก็จะมีระบบ safety หยุดการทำงานทันทีค่ะในกรณีที่กิ่งไม้มันเหนียวเกินไปตัดไม่เข้านะคะตัวเครื่องนะคะก็จะมี safety ค่ะก็คือจะหยุดการทำงานทันทีค่ะ
อ่ะแล้วเราทำไง กระชากออก
แล้วเราก็มาแกะออก เราก็แค่กระชากออกมาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็มาเช็คกันอีกทีนึงนะคะว่าเครื่องยังทำงานอยู่หรือเปล่าเครื่องยังสามารถทำงานได้ปกติค่ะ โอ้มัน <laughs> มันมากๆเลยค่ะเนี่ยพุ่มเนี้ยมันเป็นแบบพุ่มที่แบบขึ้นมาหน้าบ้านกล้วยอ่ะแล้วแบบมันมีหนามด้วยค่ะคือพอใช้อย่างอื่นตัดเนี่ยมันลำบากมากๆเลยค่ะแต่อันนี้นะเมื่อกี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะพุ่มโตๆเนี่ยตอนนี้คือแบบ
โดนลืมหมดแล้ว
โดนรื้อหมดแล้ว <laughs> แล้วนี่แหละค่ะหลังจากที่กล้วยตัดไปเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะก็จะมีทีมงานช่วยกันเก็บกวาดนะคะตอนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเข้าบ้านกล้วยตอนเมื่อกี้ที่รกๆแคบๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกด้วยค่ะต้นไม้นะคะวัชพืชเนี่ยยาวเร็วมากๆเลยค่ะตอนนี้หน้าบ้านก็กว้างขึ้นเยอะเลย เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวกันให้ดูแล้วตัดให้ดูกันสดๆเลยว่าเลื่อยตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายของ iMax ตัวนี้นะคะช่วยงานได้เยอะมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะและสำหรับเพื่อนๆ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีอีก สอง ช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ ไลน์ Official ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยๆเรื่องตัดแต่งกิ่งไม้ก็เรื่องกล้วยๆให้กล้วยทำให้ดูค่ะ บ๊ายบาย
เขามันจริงจังอะเนี่ย